หญิงไทยมีโอกาสทำงานในอิสราเอล โอกาสทองสำหรับหญิงไทยที่ต้องการทำงานต่างประเทศกรมการจัดหางานเปิดรับสมัครโครงการ ความร่วมมือไทย อิสราเอลเพื่อการจัดหางาน TIC ครั้งที่ 19 สำหรับเพศหญิงไปทำงานภาคเกษตรในรัฐอิสราเอลแต่คุณต้องรีบ เพราะการสมัครเปิดเพียง 2 วันเท่านั้น 12-13 พฤศจิกายน 2568 และนี่คือสิ่งที่คุณควรทราบก่อนสมัคร แต่นี่คือจุดที่คนใกล้เกือบทุกคนมักพลาด การทำงานในอิสราเอลไม่ใช่เรื่องง่าย คุณต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อน หรือหนาวรวมถึงการทำงานในที่สูง และยกของหนักนอกจากนี้ยังมีเงื่อนไขอื่น ๆ ที่คุณต้องตรวจสอบก่อนสมัคร เช่น อายุประวัติอาชญากรรม และสถานะสมรส และนี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง บางคนอาจคิดว่าเงื่อนไขเหล่านี้มีความเข้มงวดเกินไป แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นการคัดเลือกเพื่อให้แน่ใจว่าผู้สมัคร พร้อมทั้งทางร่างกาย และจิตใจสำหรับการทำงานในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย และนี่ก็เป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาดสำหรับใครที่ต้องการประสบการณ์ทำงานต่างประเทศ เงื่อนไขสำคัญที่คุณต้องทราบ เพศหญิงสัญชาติไทย อายุ 23-39 ปี ไม่มีญาติหรือคู่สมรสอยู่ในอิสราเอล ไม่เคยทำงานในอิสราเอลมาก่อน ไม่มีประวัติอาชญากรรม สุขภาพดีพร้อมทำงานกลางแจ้ง ไม่เป็นโรคติดต่อหรือโรคเรื้อรัง มีประสบการณ์ทำงานเกษตร ไม่เคยใช้สารเสพติด เอกสารที่จำเป็น รูปถ่ายขนาด 2 นิ้ว สำเนาหนังสือเดินทางหรือใบเสร็จรับเงิน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาสูติบัตรหรือทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรส ถ้ามี สำเนาเอกสารแสดงสถานภาพการสมรส ถ้ามี สำเนาใบอนุญาตขับขี่ ถ้ามี สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบุคคลที่ติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉิน หมายเหตุ ผู้สมัครต้องลงลายมือชื่อรับรองสำเนาเอกสารทุกฉบับ และแนบไฟล์เอกสารในรูปแบบ JPG หรือ PDF ตามที่ระบบกำหนดกรณีมีข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนผู้สมัครสามารถแก้ไขได้ไม่เกิน1ครั้งหลังได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ฝ่ายจัดส่งไปทำงานประเทศอิสราเอลเบอร์ 022450978 0800616576 Facebook ที่ Thailand https://web.facebook.com/profile.php ?id เท่ากับ 100064848216304 and local เท่ากับ th_th เว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ https://thai.doe.go.th/bank-web/main.php คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าเงื่อนไขการสมัครเหล่านี้เข้มงวดเกินไปหรือไม่ ชวนมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์